สวัสดีค่ะนะคะ สำหรับใครที่ มีปัญหานี้ไหมคะ ทาลิป ไหนแดงๆวะ การเงิน เงินเก็บเงินไม่อยู่นะคะ แล้วก็ เงินไม่พอใช้นะ เราต้องเลิกพูดคำนี้ค่ะ เลิกพูดว่าเราเก็บเงินไม่อยู่ค่ะ แล้วก็เลิกพูดว่าเงินไม่พอใช้นะคะ ให้เราสั่งจิตว่าฉันมีเงินเหลือกินเหลือใช้ เหลือเก็บ เพิ่มพูนทวีคูณ เหลือใช้ เหลือเก็บไปยังตลอดกาลตลอดพระนิพพานเลยนะ เปลี่ยนเปลี่ยนคำสั่งจิตใหม่เนาะ แล้วทีเนี้ย เราอยากจะให้คำสั่งจิต กับเพื่อนๆนะ ที่อยากมีเงินเหลือเก็บเนาะ ให้เราเข้ามานั่งคุยกับตัวเองก่อนว่า เราจะมาแบ่งกันแบ่งปันในการบริหารเงินแบบซิกจาด้วยค่ะ ไปเรียนรู้เพิ่มเติมได้ในช่อง YouTube กับครูบาอาจารย์นะที่เก่งๆได้เลย อ่ะเราก็เก่งเหมือนกันแหละ <laughs> เราต้องบอกตัวเองว่าเราก็เก่งเหมือนกันนะคะ เราจะชมแต่คนอื่นว่าเก่งไม่ได้ เราต้องชมคนทำด้วย เราเป็นคนทำเหมือนกัน เราก็ต้องชมตัวเองว่าเก่งเหมือนกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์นะ กดแชร์ กดติดตามให้ในด้วยจ้า เพื่อเป็นกำลังใจในการแบ่งปันแต่เรื่องราวดีๆเนาะ อ่ะ แล้ววันนี้เอาความรู้เนี่ยมาจากหลวงพ่อฤาษีลิงดำด้วยนะ บวกกับการสวดพระคาถาเงินล้าน อ่ะ ก็คือเราก็เรียนรู้เรื่องนี้เนาะ หากหากเราใช้สติปัญญา ซะมากกว่าเงินน่ะ เงินจะเหลือค่ะนะคะ เออวันนี้สมมติว่าวันนี้คุณจะสวดพระคาถาเงินล้านใช่ไหมเพื่อให้คุณมีเงินเหลือเก็บ นะคะ ไม่รู้ว่าวันนี้คุณมีเงินเท่าไหร่ใช่ไหม ให้เราคิดก่อนใช้ค่ะ ข้อที่หนึ่งคือคิดก่อนใช้ก่อนนะคะ แล้วก็ลดรายจ่ายที่มันไม่จำเป็นนะคะ อ่ะ สาม ให้เราวางแผนการตั้งเป้าในการเก็บเงินค่ะ ว่าเราจะเก็บไว้เพื่ออะไร นี่แหละจะมาแบ่งปันซิกจา แล้วก็สวดพระคาถาเงินล้านนะ ถ้าวันนี้พี่สวดแล้วเนาะ แต่ว่าพี่ไม่ได้แบ่งปันลงโซเชียลเนาะ เราสวดพระคาถาเงินล้านเสร็จปุ๊บ แล้วก็บริหารเงินเลยว่าเงินเดือนน่ะ สิ้นเดือนเงินเดือนออกใช่ไหม หรือค้าขายได้ หรือได้เงินมาจากทางไหนก็แล้วแต่ เราจะบริหารเงินแบบนี้ เช่น อ่ะ แบ่งเงินเป็นหกกอง กองที่หนึ่ง ห้าร้อย สมมติว่าเงินมีอยู่สามพัน อ่ะ สามพันนี้คือเงินเก็บเนาะ สมมติว่าเงินเดือนออกสองหมื่น หมื่นห้า แสนหนึ่ง บางคนเขาได้เป็นแสนก็มีนะคะ สมมุติเนาะ อ่ะ สมมติว่าคุณค้าขายได้วันละพัน คนรวยเขาจะเก็บเงินแบบนี้ กองแรกเอาไว้ค่าใช้จ่าย ค่าบ้าน ค่ารถ ค่าจิปาถะ เวลายามฉุกเฉินนะคะ หรือแม้กระทั่งเก็บเงินให้แม่ให้พ่อก็อยู่กองนี้ค่ะ ตั้งเป้าเลยว่า สมมติว่าฉันจะเก็บเงินให้แม่สองแสนบาทใช่ไหม ก็ต้องอยู่กองนี้ค่ะ อ่ะ สอง เอาไว้ลงทุน เอาไว้ลงทุนทำธุรกิจ สมมติว่าลงทุนทำธุรกิจเนี่ยทั้งหมด สองพันสองร้อย บาทใช่ไหม เราก็เอาไว้กองนี้นะคะ ไม่ อันนี้คือแค่ยกตัวอย่างว่า สองพัน สมมติว่าต้องใช้เงิน สองพันสองร้อย บาทใช่ไหม เราก็วางแผนที่จะทำไงวะ ภายใน ยี่สิบเอ็ด วันเนี้ย จะทำให้เราหาเงิน สองพันสองร้อย นี้ให้ได้ หรือเก็บเงินไว้อะ ภายในสามเดือนตั้งเป้าเลย เดือนหนึ่ง สามเดือน ห้าเดือน หกเดือน หรือปีหนึ่ง อย่างเงี้ยค่ะ คืออยู่กองนี้นะคะ ในการลงทุน เช่น สมมติว่าพี่นิดวางแผนว่าเราจะทำธุรกิจเนาะ เราจะขายครีม ขายกันแดด ขายสบู่ล้างหน้า หรือขายอาหารเสริมใช่ไหม พี่ก็จะตั้งใจเก็บเงินน่ะ ส่วนนี้ไว้แล้ว ส่วนลงทุนเนี่ยค่ะ นะ ฉันมีเงินเก็บ สมมติหนึ่งบาท สมมติว่าคุณจะเก็บให้ได้สักหนึ่งหมื่นบาท ฉันทำได้แน่นอน ฉันทำได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้รู้สึกแบบนั้น กองที่สามเนี่ย คนรวยเนี่ย เวลาเขามีเงินเนี่ย เขาจะเอาไปซื้อบ้าน ซื้อที่ทำอสังหาริมทรัพย์ หรือ เอ่อ อะไรวะที่อยู่ออมสินน่ะ ทุกคนนะ ฉลากอ่ะ ฉลากออมสินนะคะ อืม นั่นแหละ หรือซื้อทองเก็บ คนรวยอ่ะ ที่เขามีเงินเยอะๆเนี่ย เขาจะบริหารเงินแบบนี้ค่ะ เขาจะไปซื้อทองเก็บไว้ อ่ะ นะคะ ต่อมา สี่ อันนี้คือสำคัญมากเลยค่ะ อนาคตค่ะ เช่น ตอนนี้คุณอายุเท่าไหร่ คุณต้องวางแผนเก็บเงินเพื่อเกษียณอายุด้วยนะ อีกห้าปี ฉันจะเกษียณอายุ อย่างเงี้ยค่ะ อ่ะ อย่างเราเนี่ย วางเกษียณอายุจากการเป็นยูทูบเบอร์เนาะ ถ้าสมมติว่าฉันแต่ สมมติว่าฉันทำคอนเทนต์แบ่งปันทุกวันทุกวันได้ วันหนึ่งอ่ะ ฉันจะมีรายได้จาก YouTube ฉันก็จะมีเงินเลี้ยงตัวเองละ อะไรประมาณนี้ค่ะ แต่อย่างเราก็วางแผนเหมือนกันนะ ว่าอีกห้าปีข้างหน้าเนี่ย ฉันจะมีเงินเก็บในบัญชีเท่าไหร่เนี่ย เราต้องวางแผนละ เออ ต้องชัดเจน อย่างเช่นถ้าสมมติว่าคุณคิดว่าคุณจะเก็บไม่ได้ เก็บไม่อยู่ใช่ไหม พี่แนะนำให้ไปออมทองค่ะ นะ ออมทองร้านทองก็ได้ ซื้อทองเก็บไว้นะ หรือแม้กระทั่ง อ่า ไปเป็นนายหน้าออมทอง ตามที่เขาทำโซเชียลที่น่าเชื่อถือได้อะ คุณไปส่องหาเอา อย่างนี้ก็ได้นะ คุณก็จะมีเงินก้อนใหญ่ เอาไว้เลี้ยงตัวเองภายในอีกห้าปีละ อย่างเงี้ยค่ะ เนาะ ถ้า ถ้ามันวะ ถ้ามันเก็บด้วยตัวเองไม่ได้ เราต้องไปฝากคนอื่นก็เก็บให้แล้วล่ะ อย่างเงี้ยค่ะ นะ เอาไว้ธนาคารก็ฝากประจำนะ สมมติว่าคุณเก็บเงินไม่ คุณไม่เคยเก็บเงินอยู่เลยอะ่ะ คุณทำมาหลายวิธีทางละ คุณก็ลองไปฝากประจำเนาะ ฝากประจำเขามีสองปี ห้าปี สิบปีอะไรเงี้ย มีให้หมด เขาจะไม่ให้เราถอนนะ เออ นะ คุณก็เก็บไว้นั่นแหละ พออีกห้าปีข้างหน้า สิบปีข้างหน้า สมมติน้องตอนนี้อายุสิบแปดปีใช่ไหม น้องวางแผนว่าน้องจะเกษียณอายุตอนอายุสามสิบ สี่สิบ น้องก็สบายเลยอย่างเงี้ย อ่ะ เข้าใจไหม เออ ใครรู้ทันก็คือชีวิตดีขึ้นไวกว่าชาวบ้านเขาแค่นั้นเองค่ะ นะ ต่อมา อ่า ใน ในสมุดความรู้ที่พี่เอามาอ่านจากวัดบัวขวัญเนี่ย ก็จะบอกเลยว่า เราต้องวางแผน เช่น อีกห้าปีข้างหน้าสิบปีข้างหน้าจนเราอายุเจ็ดสิบแปดสิบอ่ะ เราไม่ต้องมานั่งทำงานแล้วเรากินเงินก้อนนี้แหละที่เราตั้งใจเก็บไว้เนี่ย เออ เหมือนกันวันนี้เราต้องวางแผนเก็บเงินแม้กระทั่งส่งลูกเรียน
แม่ขอยี่สิบหน่อยสิ ขอยี่สิบหน่อย
เรื่องไงแบงค์ร้อยพ่อไว้ในกระเป๋าไปซื้อข้าวมันไก่ด้วยไป
ไม่เอาไม่ขนม
ซื้อขนมมาแบ่งน้องไป
แม่
อย่ามาหายใส่คนมาอัดคลิปอยู่พี่น้อง
แม่ขอได้ยี่สิบหน่อย
ไม่ไม่มีแบงค์ย่อยไปไปซื้อไปซื้อข้าวมันไก่ด้วยไป
ไม่เอาขอยี่
งั้นก็เอาไปเองแค่นี้แหละแล้วก็เขาจะทอนมา
เอายี่สิบ
เนี่ยไปซื้อยี่สิบแล้วก็ทอนมาแปดสิบต้องฉลาดเป็นลูกแม่ต้องบวกลบคูณหารเป็นลูก ไปอย่ามาหายอายเขา ไม่จะไม่ยุ่งก็ออมสินเลย
แลกเหรียญร้อยกับเหรียญสิบสองเหรียญไม่ได้
ระหว่างได้แบงค์ร้อยกับแบงค์แบงค์ยี่สิบอะไรเพชรเอาแบงค์ร้อยใช่ไหม อย่าไปดม อย่าไปยุ่งกับเงินยาย เก็บไว้ อย่าไปดม เงินสะอาดเนี่ยไม่สะอาดจะไปดมไม่เอา
หนูจะหา
เนี่ยเขาเรียกว่าความกลัวนะคะเนี่ยแม่จะให้เงินไปร้อยหนึ่งเพื่อไปซื้อขนมแต่เขากลัวว่า คือแบบ ที่เวลาไปซื้อร้านอย่างเงี้ยร้านคนในซอยเนาะเขาก็จะแกล้งถามมันว่าอันนี้คือแบงค์อะไรมันก็ไม่รู้นี่คือแบงค์ร้อยอย่างเงี้ยเออ อันนี้คือแบงค์ร้อยนะเข้าใจไหม
ไม่เอา
ไปซื้อยี่สิบแล้วเขาจะทอนมาแปดสิบ
หนูหาเหรียญนะหนูหายี่สิบ หนูไม่อยากได้เหรียญ
ไม่อย่ามางี่เง่าแบบนี้ไม่เอา
หนูไม่อยากได้แบงค์ร้อย
หยุด
อยากได้แบงค์ยี่สิบ
ข้อสุดท้ายนะคะไม่ใช่บัญชีที่สี่ในการเรียนรู้ออกไปแม่แบ่งปิดทำคลิปอยู่ เอาไปทอนเอามาเอาสินมานี่ ออมสินพี่น้อง ซื้อมาเผื่อน้องด้วย
ทำไมอ่ะ
ไปไป
มันจะซื้อคนเดียว
เออเอาไปซื้อมาเผื่อน้องเอาลูกเอาขนมห้าบาททีเร็วๆ
อืม ซื้อเอง
มาเป็นคนแบบนี้อย่าเห็นแก่ตัว
ขี้เกียจไปซื้อ
เขาเรียกว่าเห็นแก่ตัวลูก
ขี้เกียจ
ไม่ใช่เรียกขี้เกียจหรอกเขาเรียกว่าคนเห็นแก่ตัวไม่เห็นไม่รักน้องแบบเนี้ย เข้าใจไหม ไปแล้วก็ต้องซื้อมาเผื่อน้องสิ ฮะ เอาอะไร ไหน อวกาศที่ไหน ไหนมันมีอะไรอยู่ตรงนั้น โอ้ย ไหน ไหน คนทอดหัวสับเขาไอ้บ้านั่นเป็นนะ ทอดน้องทำไม ไหนเอาไก่ไหน อ๋อนี่เหรอ นี่เหรอ มีสองตัวเนี่ยเอาไก่นี่เหรอนี่เหรอ นี่เหรอ เอาไก่นี้เหรอ ไปเร็ว อ่ะ วันนี้ คุณอยากจะสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์เนี่ยอย่ารอว่าเรารวยแล้วเราค่อยทำ เขาก็ทำตอนที่เขายังไม่รวยนี่แหละเขาถึงรวย เข้าใจไหมเพื่อน <laughs> เออนะ ต่อมา ข้อที่สี่เขาจะเก็บเงินไว้เรียนรู้ เรียนรู้อะไร ความรู้เนี่ย จะนำพาให้คุณเนี่ยได้ผลลัพธ์ใหญ่ คุณอยากจะได้เงินเป็นแสนเป็นล้านหรือมากกว่าหลักล้านขึ้นไปอ่ะ มันเป็นไปไม่ได้ที่เรา แค่ใช้แรงงานของตัวเองเนี่ยมันจะไม่ได้เงินขนาดนั้น นี่แหละเรามีคอร์สให้ทุกคนเรียนในการสร้างตัวตน โดยคุณไม่ต้องแบบว่า กลัวว่าทำไม่ได้ทำไม่เป็นเลยคุณต้องเรียนนะคุณต้องแบ่งปันนะ คุณถึงจะได้ตังค์ คุณเรียนฟังครูบาอาจารย์จนจบแล้วเอาความรู้ที่ครูบาอาจารย์สอนก็พูดก็แบ่งปันสวมกันเป็นเขาเลยแบ่งปันแบบเขาเลย นั่นแหละเขาก็ได้เงินล้านก็เพราะเขาแบ่งปันแบบนี้แหละ เขาถึงได้เงินล้านเข้าใจไหมเขาไม่ได้นอนอยู่เฉยๆรอแค่ถูกหวยอย่างเดียวแล้วได้ตังค์ เข้าใจไหมทุกคนเออ เราก็เหมือนกัน เราก็มีความเชื่อความหวังของเราว่าเราสร้างตัวตนอยู่ทุกวันเนี้ยเราจะมีรายได้หลักล้าน หรือมากกว่านั้นเราทำทุกช่องทาง ถ้าเราไม่ลงสนามเราจะรู้หรอว่าเราควรแก้ไข อะไร กับตัวเองและกับคนอื่นอ่ะ เราไม่จำเป็นต้องไปแก้ไขใครหรอกเราแค่แก้ไขตัวเองก็พอ ต่อมานะคะ เรียนรู้เนี่ยสมมติว่าวันนี้คุณลงเรียนคอร์สกับเราเนี่ย แล้วก็ได้สบู่คนละก้อนเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท คุณ ก็มาเรียนทำด้วยกันคุณจะมีรายได้แล้วแต่คุณอยากได้เท่าไหร่อ่ะคุณก็ตั้งเป้าเอาเลยแล้วก็ทำไปด้วยกันเนี่ยค่ะ คุณก็ได้แน่นอนถ้าคุณไม่หยุดทำนะเออ คุณมาว่าคุณขายสบู่ กับเราใช่ไหม ได้หนึ่งพันก้อนคุณจะได้หกหมื่นกว่าบาท หากคุณขายสบู่ได้หนึ่งหมื่นห้าพันก้อนขึ้นไป คุณจะได้กับหลักล้านขึ้นไปเลย หากคุณขายได้เยอะกว่านั้นคุณก็ได้เยอะกว่านั้นอ่ะ อ่ะ แต่เราเน้นขายทั้งปลีกและส่ง แต่เราเน้นขายคอร์สด้วย อ่า ค่าคอร์สนะคะ แปดร้อยแปดสิบสี่บาทได้สบู่คนละสิบก้อนนะคะ นี่แหละตั้งแต่ก้อนหนึ่งสิบก้อนหรือคุณอยากจะเปิดบิลเท่าไหร่เราขายสินค้าเปิดบิลอ่ะพูดง่ายๆนะคะ ความรู้ก็มีให้เรียนแล้วก็มีให้ทำ อย่างเงี้ยค่ะ นี่แหละ การที่เราไปลงลงกับความรู้ทำให้เราอ่ะมีทรัพย์สินมหาศาลมากขึ้น ข้อสุดท้ายคือการ ทำบุญทำทานทั่วไปที่คุณอยากทำนั่นแหละ คนรวยส่วนมากอ่ะเขาจะเก็บเงินไว้ส่วนนี้อ่ะส่วนมากมีแต่เชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้นใช่ไหม เขาก็จะไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมพอเขาขอแล้วเขาได้ เขาทำด้วยนะแล้วเขาก็เอาเงินสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยไปทำบุญทำทานช่วยเหลือสังคมตรงนั้นตรงนี้เห็นไหมที่เราเคยเห็นอ่ะนั่นแหละ เขาจะบริหารเงินกันแบบนี้แต่อยากจะบอกเพื่อนๆว่า ให้เราเปลี่ยนจิตใต้สำนึกใหม่ เรามาขยี้ที่สมอง ที่จิตใต้สำนึก อย่ารู้สึกว่า เช่นฉันเก็บเงินไม่ได้เก็บเงินไม่อยู่มันก็เลยเป็นอย่างนั้นแหละ ต่อไปนี้ให้บอกว่าเราเก็บเงินได้เก็บเงินอยู่เรียบร้อยแล้วนะตามจำนวนที่คุณต้องการเช่นฉันอยากมีเงินเก็บเท่าไหร่คุณก็บอกว่าฉันทำได้เรียบร้อยแล้วนะ สมองมันก็จะรับรู้รับทราบว่าฉันสามารถเก็บเงินได้ตามจำนวนที่คุณต้องการอ่ะเช่น หากว่าฉันหาเงินได้เยอะขึ้นฉันจะตั้งเป้าเก็บเงินให้ได้สักหกล้านบาทเนี้ยฉันทำได้เรียบร้อยแล้ว พอคุณหาเงินได้เยอะขึ้นเช่นวันนี้หาเงินได้กำไร พันหนึ่งอาจจะเก็บแค่หกสิบบาทก็ได้นะเออ กระปุกละสิบบาทสิบบาทสิบบาท ทั้งหมดหกบัญชีก็เป็นอะไรวะ หกสิบบาท นะ สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบก็ได้หกสิบบาทแล้วเงี้ยค่ะ เออนี่แหละ ทุกวันนี้ตัวเราเองเนี่ยสบู่ล้างหน้าเนี่ยที่เราซื้อมาใช้เราเกิดจากการเก็บเงินเอาแล้วนะคะเพื่อนๆบางทีก็แฟนให้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มาซื้อนะคะ เรา อย่ามีข้อแม้นะคะในการที่จะทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จค่ะ หากอยากประสบความสำเร็จในชีวิตเนาะ จริงๆแล้วไม่ว่าคุณจะฐานะยังไงเรียนจบม.ไหนไม่เกี่ยวกันค่ะ อยู่ที่คุณเรียนรู้ได้ไหมคุณทำได้แน่นอนค่ะ เรียนได้ทำได้แน่นอนค่ะ ห้ามพูดคำนี้ว่า ไม่กลัวกลัวกล้อง <laughs> กล้องมันไม่กัดเราหรอกกลัวกล้องกลัวไลฟ์สดกลัวอัดคลิป การอัดคลิปการไลฟ์สดการโพสต์ขายของก็แล้วแต่จะทำให้คุณมีรายได้เยอะขึ้น ทำทางเดียวมันไม่พอก็ต้องทำสองทาง แต่ต้องเปลี่ยนความคิดก่อน ทำงานที่ไหนก็ต้องอดทนกันทั้งนั้น เหมือนที่พี่ทำงานประจำเนี่ยทำบาร์บีคิวพลาซ่ามากกว่าสี่ครั้งเนี่ยนะรอบละปีรอบละปีเราก็ได้โบนัสเยอะตลอด อย่างเงี้ยค่ะฉันก็อดทนที่จะอยู่บริษัทนี้แล้วฉันก็ชอบงานแบบนี้ด้วยอ่ะ ฉันชอบงานด้านการบริการชอบค้าขายฉันถึงอยู่ได้นานถึงแม้เกิดปัญหาอุปสรรคแต่ฉันก็ไม่เคยลาออก ก็ก็ลาออกเป็นปีเพราะว่าอะไรมันมีเกิดมีลูกนี่แหละก็เลยได้ลาออก แต่ว่ามันค่อนข้างจะเหนื่อยนะ มันก็หนักเหมือนกันไม่เหมือนงานโรงงานเนาะ ถ้าทำงานโรงงานเนี่ย เขารับผิดชอบให้หน้าเดียวหน้าเดียวหน้าเดียว คือจบกัน อย่างเงี้ยค่ะ เราทำมาหมดทำงานโรงงานเป็น คิว ซี เนี่ยเขาเอาผ้ามาให้เรากองนึงเนี่ย บิวอะส่งออกประเทศนอกเนาะที่ให้เด็กอุ้มเด็กเนี่ย เราผ่านการทำที่เป้อุ้มเด็กอะมาก่อนแล้ว เขาวางงานให้เราคนละกองคนละกอง เราต้องรับผิดชอบงานของเราเราเป็น คิว ซี เนาะตัดได้ทิ้งแล้วก็ตรวจ คิว ซี งานด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ค่าแรงขั้นต่ำนั่นแหละนะคะ นี่คืองานโรงงาน มันไม่ได้เหนื่อยขนาดนั้น งานโรงงานเนี่ยนะ เออ แต่งานด้านการบริการมันเหนื่อย แต่มันได้โบนัสเยอะนะ แต่บางงานงานโรงงานไม่ได้โบนัสนะ เออไม่ได้มีสวัสดิการเยอะ แล้วแต่ว่าที่ไหนสวัสดิการดีไม่ดีอย่างเงี้ยเนาะ แต่เราโชคดีอย่างนึงทำงานที่ไหนเราก็เจอเจ้านายดีค่ะนะคะ เออ เป็นเพราะว่าเราคิดดีก่อนหรือเปล่าวะ เออ นะ หากคุณเป็นคนนึงนะ ที่คิดว่าทำงานแล้วเจอเจ้านายไม่ดีอ่ะ เป็นเพราะว่าคุณคิดไม่ดีกับเจ้านายคุณหรือเปล่าอ่ะนะคะ เออ มาให้เพิ่มเติมนะ เรื่องของการซิกจาแล้วเนาะ เออ เราจะมาพูดเรื่องนี้โดยตรงตัดคลิปนี้ก่อนนะ มาพูดถึงเรื่องเจ้านายลูกน้องแล้วกัน นะคะ